สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ที่โกดัง เค เอ็น ซี Thai Trading ค่ะ หลังจากที่เราปล่อยคลิปคลิปที่แล้วไปนะคะ ที่เราพูดถึงยางใหญ่ขนาด สิบเอ็ด อาร์ สองสองจุดห้า ไปนะคะ ก็มีหลายคนนะคะที่อ่า inbox เข้ามาสอบถามนะคะ หรือคอมเมนต์เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับยางใหญ่อีกไซส์หนึ่งนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปยังไง มีขนาดเท่าไหร่บ้าง ยี่ห้อไหนบ้างนะคะ นั่นก็คือขนาด สองเก้าห้า แปดสิบ อาร์ สองสองจุดห้า นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ น้ำตาลจะพาทุกคนไปรู้จักกับยางขนาดนี้กันค่ะ และตัวยาง สองเก้าห้า แปดสิบ อาร์ สองสองจุดห้า นะคะ ก็เป็นยางเรเดียลสำหรับรถบรรทุกค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำตาลจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวเลขแต่ละตัวว่ามีความหมายยังไงบนยางกันนะคะ สองเก้าห้า นะคะ คือความกว้างของหน้ายางนะคะ มีหน่วยนับเป็นมิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ตัว แปดสิบ นะคะ คืออัตราส่วนสูงของแก้มยางนั่นเองนะคะ มีส่วน อ่า เขาเรียกอัตราส่วนเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความกว้างของหน้ายางนะคะ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว อ่า สองเก้าห้า นั่นเองค่ะ และตัว สองสองจุดห้า นะคะ ที่เรารู้จักกันเลยนั่นก็คือขนาดของขอบล้อนะคะ และที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือยางขนาด สองเก้าห้า แปดสิบ อาร์ สองสองจุดห้า นะคะ ลาย ซี เอส อาร์ หนึ่งห้าหนึ่ง นะคะ เป็นยางของ อ่า แบรนด์ Cargo Power นะคะ มีจำหน่ายเนาะ มีจำหน่ายในไทยแล้วนะคะ เป็นกลุ่มยางผลิตเดียวกันกับยาง เอรูท นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะยาง Cargo Power นะคะ อ่า ก็จะมีหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ อ่า อย่างเช่นที่เรามาโชว์นี้ก็จะเป็นรุ่น ซี เอส อาร์ หนึ่งห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ ซี จี ซี หนึ่งศูนย์แปด พัทนั่นเองค่ะ ที่เราเอามาโชว์อยู่นี้นะคะ เป็นตัว สองเก้าห้า แปดสิบ อาร์ สองสองจุดห้า ซี เอส อาร์ หนึ่งห้าหนึ่ง นะคะ อย่างที่เรารู้กันเลยนะคะ Cargo Power นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานหนักเพื่อรองรับรถบรรทุกน้ำหนักมากๆนะคะ และตัวนี้นะคะ สามารถใส่ได้ทุกตำแหน่งล้อนะคะ เป็นลายเรียบ และอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่น้ำตาลได้เอามาให้ทุกคนได้ดู นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ สองเก้าห้า แปดสิบ อาร์ สองสองจุดห้า เอลูท รุ่น Contract G นะคะ เขาถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ทนทานนะคะ แข็งแกร่งนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะเอาไปใช้งานบนสภาพพื้นผิวถนนแบบไหนนะคะ ทั้งทางเรียบทั่วไปหรือว่าทางขรุขระนะคะ ตัวนี้ก็คือที่สุดเลยค่ะ และตัว สองเก้าห้า แปดสิบ อาร์ สองสองจุดห้า Contract G นะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับล้อหลังนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าลายหลังนั่นเองนะคะ แต่ว่าใส่ได้ทั้งเพลาขับและเพลาตามเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ ข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้ำตาลมีความรู้ดีๆอะไรมาแนะนำ ติดตามกันค่ะ